สวัสดีครับวันนี้พบกับเมาส์โฟนอีกแล้วนะครับ วันนี้เมาส์โฟนจะ มาพาแก้ไขปัญหาการใช้แอปพลิเคชันของไทยพาณิชย์นะครับ ที่ เกิดปัญหา นี่ฮะขึ้นหน้านี้มานะฮะหน้าต่างตรวจพบการซ้อนทับหน้าจอนะครับ ก็ หลังจากที่เจอปัญหาก็ลอง ตั้งค่าตามที่เขาบอกก็ ค่อนข้าง งงอยู่เหมือนกันนะฮะก็เลยจะมาทำคลิปตัวนี้นะฮะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าการทับซ้อนคืออะไรนะครับ การทับซ้อนก็คือแอปประมาณนี้นะครับ แอปตัวนี้ สามารถที่จะบันทึกวิดีโอนะฮะการใช้งานหน้าจอ หรือว่าภาพหน้าจอนะฮะ ของโทรศัพท์เราได้นะครับ ซึ่งแอปธนาคารตอนนี้อัปเดตใหม่ ก็ พอมาเจอแอปตัวนี้นะฮะแอปธนาคารไม่ให้ติดตั้งนะครับ ก็โอนตังไม่ได้นะเราก็จะแก้ปัญหาโดยการเอาแอปตัวนี้ออกยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมืออำนวยความสะดวกนะครับผม แล้วก็มันจะมีคำว่าแถบ ด้านข้างอัจฉริยะนะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปนะครับ แถบด้านข้างอัจฉริยะ เราก็ปิดมานะครับ ปุ๊บแค่นี้นะครับผม แล้วก็กลับมาที่แอปธนาคารของเรานะครับ ก็ทำการโอนเงินนะฮะ แล้วก็ออกจากแอป เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะ โอนเงินได้ตามปกติเลยนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานี้นะครับ
โอเคละ
สำหรับแอปไทยพาณิชย์โอนเงินไม่ได้นะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ